โอ๊ย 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 ทำอะไรของแกเนี่ยพลอย
เออ เมื่อกี้ฉันเห็นใบไม้มันติดอยู่บนหัวแกอะฉันก็เลยช่วยเอาออกให้ เนี่ยเนี่ย หมดแล้ว
โอเค ขอบคุณนะ
เออเอมี่ ฉันขออะไรแกหน่อยสิ
อะไรเหรอ
ถ้าวันเนี้ย พี่อาร์มเขาขออะไรแก แกไม่ตอบตกลงได้ไหม
พี่อาร์ม แล้วพี่อาร์มจะขออะไรฉันอะ
ทำอะไรกันอยู่ครับสาวๆ
พี่อาร์มมาแล้วเหรอ
ครับ พร้อมยัง ไปเข้าไปข้างในดีกว่า เอ๊ะ เอมี่ กระโปรงมาโดนอะไรมา ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ สงสัยตอนเดินมา เอาไปเกี่ยวกับต้นไม้อะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
พลอย งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันเถอะ ไม่หิวแล้วอะ
ไป
อันนี้ก็น่ากิน สเต็กไก่สไปซี่
สั่งได้เลยจ้า เอ่อ เดี๋ยวสั่งกันไปก่อนเลยนะ พี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออเอมี่ ฉันปวดท้องอ่ะเดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
พี่ครับ
อ๋อครับผม
เพลงที่ผมให้เตรียมอ่ะได้แล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อยครับผมตรงนี้เลยครับ
เอ่อ พอดีวันนี้ผมจะขอแฟนผมแต่งงานนะครับพี่
อ๋อครับ
ผมรบกวนพี่เอาแหวนวงนี้ใส่ไปในเค้กผมหน่อยนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้ตามสั่งเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ เออลืมเทียนนี่
อ่า
อ๋อ เจอแล้ว นี่ไง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่รัก
ขอบคุณนะคะ
เค้กเนี้ย พี่สั่งพิเศษให้กับเอมมี่โดยเฉพาะเลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่อาร์ม ขอบคุณนะพลอย
จ้า
มาค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่อามตักให้พลอยด้วยสิคะ
ครับ นี่ครับ อร่อยไหม พี่ครับทางนี้หน่อยพี่ ผมขอคุยด้วยหน่อยนะพี่
อ๋อได้ครับผม
เดี๋ยวพี่มานะ เชิญครับพี่ พี่ที่ผมให้พี่ทำอ่ะพี่จะทำหรือเปล่า
ก็ผมทำตามที่สั่งแล้วนะครับเอ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
มันหายไปไหนวะ
มันจะมีอะไรล่ะ ก็แหวนที่พี่อาร์มให้แกใส่ลงไปในเค้กอะมันหายไปนะสิ
ก็ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันจะหายไปได้ยังไงล่ะครับ
แต่มันหายไปได้ยังไงอะพี่ หรือว่าเอมี่จะคืนไปแล้วอะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ต้องเป็นไอเด็กเสิร์ฟเหม็นเปรี้ยวที่ขโมยไปแน่ๆ
ผมเปล่านะ
เงินเดือนแกมันน้อยจนต้องมาขโมยของคนอื่นแบบนี้แล้วเหรอ ฉันว่าแล้วเชียว พี่อาร์ม นี่พี่อาร์มไม่น่าไปเชื่อใจอีพนักงานชั้นต่ำนี่เลยค่ะ
ผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้ทำจริงนะ
ถ้าไม่ใช่แกเอาไปแล้วใครจะเอาไป
ก็ผมไม่ได้ทำไง
แกยังจะมาแถอีกนะ
หยุดไปว่า
หยุด ใจเย็นก่อนนะทุกคน พี่ครับ ถ้าพี่ไม่ได้เอาไปจริงๆอ่ะผมขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยนะพี่ จะได้รู้ว่าใครเป็นคนขโมย
ไม่ต้องดูหรอกค่ะ ยังไงเราก็รู้เราไม่ใช่หรอคะว่าใครเป็นคนเอาไปอ่ะ
ก็ พี่จะได้เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจไง รบกวนหน่อยนะพี่
ครับผม
เฮ้ยพี่ คลิปได้แล้วใช่ไหมพี่ พี่ครับผมขอดูอีกคลิปพี่ที่อยู่ในห้องครัว
ได้ครับ
นี่พลอยเป็นคนเอาแหวนไปเองเหรอ
เออ คือ
แกทำแบบนี้ทำไมพลอย
โอ้ย แล้วแกจะให้ฉันทำใจ ดูผู้ชายที่ฉันรักมาขอเพื่อนสนิทของฉันแต่งงานงั้นเหรอ แกก็รู้นี่มี่ ว่าฉันชอบพี่อามตั้งแต่สมัยเรียน แต่แกก็ยังคบกันจนจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยแกจะให้ฉันทำยังไง
ก็ตอนที่แกมาบอกฉันว่าแกชอบพี่อาร์มเนี่ย ตอนนั้นฉันกับพี่อาร์มก็คบกันแล้วนี่ แล้วแกจะให้ฉันเลิกกับพี่อาร์มตอนนั้นเหรอ ขอบคุณค่ะ อ่ะฉันซื้อมาฝาก
ขอบใจนะมี่ พี่อามแฟนแกนี่หล่อเนาะ ฉันอะชอบเขามานานแล้วแหละ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ ฉันไม่ได้บอกแกนี่ ยังไงก็ยินดีด้วยนะ ขอให้มีความสุขมากๆล่ะ
อืม งั้นฉันไปก่อนนะ ตอนนั้นฉันก็มองข้ามทุกอย่างที่แกทำ แต่ถ้าแกจะบอกว่าให้ฉันเลิกกับพี่อาร์มเพราะว่าแกชอบเขาเนี่ยฉันทำไม่ได้หรอกนะเพราะฉันเองก็รักเขาเหมือนกัน
แต่ฉันห้ามใจไม่ให้รักเขาไม่ได้ ฉันรักของฉันมาตั้งนาน ทำไมต้องเป็นแกด้วยที่สมหวังอ่ะ
เฮ้ยคุณคุณคุณใจเย็นก่อนคุณ คุณ
ชีวิตของฉัน มันไม่เคยมีอะไรดีๆเข้ามาแบบแกอยู่แล้วนี่ ไม่ว่าอะไรอ่ะ ฉันก็แพ้แกมาตลอด
พลอย แกใจเย็นๆนะ แกคิดดีๆสิ ชีวิตแกมันไม่มีอะไรดีจริงๆหรอ แกจำได้ไหม ตอนนั้นน่ะ ที่แกไม่มีที่อยู่แล้วไม่มีเงินแม้แต่สักบาท ฉันไม่ใช่หรอ ที่เป็นคนให้ที่อยู่แก
ขอบใจนะแก
แล้วก็ดูแลแกอย่างดีอะ แล้วแกจำได้ไหม ตอนที่แกไม่มีงานทำ ฉันเป็นคนให้งานแก จนสุดท้ายแล้วแกมีเงินไปรักษาแม่อะ แกใจเย็นๆนะฉันขอร้องล่ะอย่าทำแบบนี้เลยนะพลอย
ใจเย็นนะพลอย ตลอดเวลาที่ผ่านมา เอมี่ช่วยเหลือพลอยมาตลอดนี่ เรื่องที่พลอยชอบพี่อ่ะพี่ก็เพิ่งมารู้วันนี้แหละ ถึงแม้พลอยไม่มีโอกาสคบกับพี่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าพลอยจะไม่เจอคนที่ดีนะ ใจเย็นนะพลอย แล้วอย่าทำแบบนี้เลยนะเชื่อพี่นะใจเย็น
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ
ฉันขอโทษนะมี่ สุดท้ายแล้ว ก็เป็นฉันเอง ที่เลวกับแกมาโดยตลอด ฉันมองข้ามทุกอย่าง ที่แกทำดีกับฉัน แล้วเอาเรื่องไร้สาระ มาทำเป็นเรื่องใหญ่ ฉันขอโทษนะมี่
ไม่เป็นไรเลย มา
<laughs>